เป็นสัจจะความจริงของภพ ต่างๆที่ออกจากปากตถาคตนั้นสิ่งที่เราเคยรู้มาตั้งแต่เด็กๆชั้นประถมชั้นมัธยม ลืมไปก่อนเพราะว่า อาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้เพราะว่าสาวกพูดกันแต่งกันเองบ้างอะไรกันบ้าง แต่นี้ คือจากปากตถาคต เปรตเป็นยังไง เราเคย ดูหนังว่าเป็นตัวสูงๆผอมๆอะไรอย่างนี้แต่จริงๆพระองค์ตรัสว่าเปรตเป็นยังไง เป็นชิ้นเนื้อลอยไปในอากาศเป็นโครงกระดูกลอยไปในอากาศมีหลายรูปแบบมากเราเคยได้ยินมาว่า เอ๊ะคนธรรพ์ต้อง เป็นพวกเทวดานั่งดีดพิณดีดสีตีเป่าแต่จริงๆคนธรรพ์คือเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ที่เราเรียกกันรุกขเทวดาแต่จริงๆแล้วพระเจ้าเรียกคนธรรพ์ แล้วพอบอกอาศัยอยู่ในต้นไม้เราก็นึกว่าต้องต้นไม้ใหญ่ๆพอพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราบอกนี่ต้นไม้ใหญ่ๆนั้นมันมีผีมีเทวดาอยู่แต่จริงๆแล้วตถาคตบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นกลิ่นจากดอกกลิ่นจากใบกลิ่นจากรากกลิ่นจากแก่นอย่างนี้จะมีเทวดาไปเกิดในที่นั้น ที่เขามีจิตผูกพันเรียกคนธรรพ์ก็เลยบอกอะไรที่รู้มาเนี่ยต้องวางไว้ก่อนเลย แล้วมาฟังคำตถาคต ว่าตถาคตเนี่ยตรัสอย่างไรเราจะได้ทราบความจริงสัตว์นรกเป็นอย่างไรยมบาลมีไหมนายนิรยบาลมีไหม มีแค่ไหนอย่างไรนั้นจะรวบรวมไปให้แม้แต่หน้าปกเนี่ยเราก็วาดตามที่ ได้นำมาตามที่ พระตถาคตได้บัญญัติเอาไว้เทวดาเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในปราสาทพระองค์อุปมาส่วนมนุษย์เนี่ยเปรียบเหมือนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนาเปรตวิสัยเนี่ยเหมือนอยู่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบพวกสัตว์นรกเปรียบเหมือนบุรุษเนี่ยตกลงไปในหลุมฐานเพลิงส่วนนิพพานเนี่ยเปรียบเหมือนนั่งอยู่ในภูมิภาคอันน่ารื่นรม นิพพานคืออสังขตะฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งคือสังขตะสังสารวัฏเวียนว่ายตายเกิดไปเป็นเทวดาบ้างเปรตบ้างมนุษย์บ้างสัตว์นรกบ้าง บุรุษเดินไปตามทาง จะไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นบนลงล่างอยู่ที่กรรมการกระทำทางกายวาจาจิต ไม่ใช่ใครบันดาลไม่มีพระเจ้ามาชี้เราไปซ้ายไปขวาขึ้นลงไม่มีเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ทั่วโลกธาตุตกอยู่ภายใต้กฎอิทัปปัจจยตาเหตุเกิดของสัตว์ทั้งหลายเหตุดับไปของสัตว์ทั้งหลายคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับเราอาจจะเคยได้ยินสมัย เด็กๆว่าเทวดาอยู่ในก้อนเมฆเอ๊ะบนท้องฟ้ามีหรือเปล่าปรากฏว่า มีพวกเทวดา ที่เรียกว่าวลาหกแปลว่าเมฆซึ่งเป็นเมฆหลายแบบ พวกนี้จิตไปผูกพันไปอาศัยตรงนั้นเป็นที่เกิดอีก ดังนั้นจิตผูกพันกับอะไรไม่ได้มีที่เกิดให้เราหมดมีที่รองรับหมดเลย ที่เกิดนั้นเรียกว่าภพ ภพเป็นสถานที่เกิด จิตอาศัยอารมณ์ใด ตรงนั้นเป็นที่เกิดของจิตและถ้าร่างกายตรงนี้แตกทำลายไป ตรงนั้นคืออัตภาพใหม่ของเราที่พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีตรงนั้นแหละจะเป็นภพ ที่จะเป็นอัตภาพเช่น อัตภาพที่สำเร็จด้วยใจ อัตภาพที่สำเร็จด้วยมหาภูตธาตุสี่ อัตภาพที่สำเร็จด้วยสัญญานะไม่มีรูปอย่างนี้อย่างพวกเทวดาทั้งหลายก็มีทั้ง อัตภาพที่สำเร็จด้วยใจใจเนรมิตได้ หรือว่าอัตภาพที่สำเร็จด้วยสัญญาพวกที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสานัญจายตนะขึ้นไปการที่มีสมณะเข้าบ้านแล้วเรามีการต้อนรับที่ แปลกกันออกไปบางพวกลุกลับ บางพวกไม่ลุกลับ บางพวกลุกลับแต่ไม่กราบไหว้บางพวกกราบไหว้แต่ไม่ให้อาสนะ บางพวกให้อาสนะแต่ไม่จำแนกแจกทานตามกำลังบางพวกจำแนกแจกทานตามกำลังแต่ไม่ฟังธรรม บางพวกฟังธรรมแต่ไม่จำ บางพวกจำแล้วไม่ใคร่ครวญ บางพวกเอาไปใคร่ครวญแล้ว แต่ไม่ปฏิบัติธรรมเพื่อสมควรแก่ธรรม ล้วนมีผลทั้งสิ้นพวกนี้จะเข้าถึงเหล่าเทวดาชั้นเลว นะ พระเจ้าจะตรัสไว้ลองไปดูอันแรกคือมีเทวดาแต่ละกลุ่มเนี่ย มาบอกปุพกรรมตัวเองให้กับพระพุทธเจ้าว่าตัวเองเนี่ยสมัยก่อนเคยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีสมณะเข้าบ้านแล้วตัวเองทำยังไงบ้าง ก็เลยมาเกิดเป็นอย่างนี้ภิกษุทั้งหลาย ก็ในราตรีนี้เมื่อปฐมยามล่วงไป4 ทุ่มไปแล้วเทวดาเป็นอันมากมีผิวพรรณ งดงามยังวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสวเข้ามาหาเราถึงที่อยู่ไหว้เราแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบรรพชิตทั้งหลายเข้ามายังเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ ในกาลก่อนข้าพระองค์เหล่านั้นลุกลับแต่ไม่กราบไหว้ ข้าพระองค์เหล่านั้นมีการงานยังไม่บริบูรณ์มีความกินแหนงใจมีความเดือดร้อนตามในภายหลังเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นเลวอีกพวกหนึ่งมาบอกใหม่นะภิกษุทั้งหลาย เทวดาอีกพวกหนึ่งได้เข้ามาหาเราแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บรรพชิตทั้งหลายเข้ามายังเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ข้าพระองค์เหล่านั้นลุกลับกราบไหว้แต่ไม่ให้อาสนะนี่ขยับใหม่ชั้นหนึ่งลุกลับอยู่กราบไหว้อยู่แต่ไม่ให้อาสนะเราลองดูบางทีเราเข้าไปในบ้านใครเนี่ยแต่เขาไม่เชื้อเชิญให้เรานั่ง นะมันมีหมดเลยเป็นความละเอียดของระดับจิตของบุคคลประเภทต่างๆซึ่งจะส่งผลให้เขาทั้งสิ้นแต่ไม่ให้อาสนะข้าพระองค์เหล่านั้นมีการงานไม่บริบูรณ์มีความเป็นแหนงใจ มีความเดือดร้อนตามในภายหลังเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นเลวความดีที่ทำก็ยังส่งผลให้เป็นเทวดาสักหน่อยหนึ่งนะ แต่เป็นเทวดาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อมาก็จะเป็นลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะแต่ไม่แบ่งปัน ของให้ตามสามารถตามกำลัง อีกพวกแบ่งปันแต่ไม่เข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม อีกพวกเข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรมแต่ไม่เงี่ยโสตลง พวกนี้บางทีก็คุยให้พระฟังนะเข้าไปนั่งใกล้อยู่แต่คุยเรื่องการเมืองให้พระฟังหน่อยนี่อย่างนี้เห็นไหมไม่ฟังธรรมพวกนี้ บางพวกอย่างเงี่ยโสตลงฟังธรรมแต่ฟังแล้วไม่จำธรรมนั้นไว้ก็ฟังท่านพอเป็นพิธีหน่อยเดี๋ยวท่านก็กลับไปแล้ว อย่างนี้ แต่ไม่จำอะไรหรอกนะ อีกพวกหนึ่งเงี่ยโสตลงแล้วฟังทรงจำไว้แต่ไม่พิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ก็ฟัง จำอยู่แต่ไม่เอาไปใคร่ครวญ จำได้สมองดีพูดมาเหอะฉันจำได้หมดนะ แต่ไม่เอาไปใคร่ครวญอีกพวกหนึ่งใคร่ครวญนะ แต่ไม่รู้ทั่วถึงอรรถไม่รู้ทั่วถึงธรรมและไม่ได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมต้องทำครบเลยถึงจะเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นปราณีตเนี่ยพวกนี้เข้าถึงหมู่เทวดาชั้นปราณีต และพระองค์ก็เตือนว่าภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลายนั่นเรือนว่างทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเหมือนเทวดาพวกต้นๆเหล่านั้น นะพอไปเกิดเป็นราชั้นเลวไม่น่าเลย นะสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยครับองค์ทำอย่างนี้นะ เราจะได้ทราบว่าการทำทานให้ผลอย่างไรการทำทานวางจิตอย่างไรให้ผลอย่างไร มีรายละเอียดในการวางจิตแทบทุกแบบเลยโยมทำทาน แต่หวังผลมุ่งการสั่งสมดูที่ตรัสกับพระสารีบุตรโยมได้เทวดาเหมือนกันแต่เป็นเทวดาชั้นต้นพระสารีบุตรถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทานเช่นนั้นที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก ผลกับอานิสงส์แยกกันอีกนะนี่คือคำพระศาสดาคมมากทุกคำมีความหมายหมดและโยมต้องอ่านเป็น ร้อยร้อยเที่ยว โยมถึงจะจับตรรกะคำพูดของพระเจ้าได้ มีความซับซ้อนอย่างเป็นระบบ ดึงตรงนี้ออกนิดนึงใส่ตรงนี้หน่อยเป็นแบบฟอร์มคำพูดที่เรียกว่าระเบียบแห่งถ้อยคำจริงๆไม่มีการขัดแย้งแต่สอดรับกันหมดและถ้าโยมอ่านซ้ำหลายๆเที่ยวโยมจะสร้างแผนภูมินรกสวรรค์ได้หมด พอพระเจ้าพูดเป็น logic หมดเลยนะเป็นระบบเป็นโครงสร้างทำให้เราทราบได้ว่าสวรรค์ชั้นนี้มีอะไรบ้างชั้นไหนมีกี่แบบอะไรบ้างอย่างนี้ แต่ต้องอ่านซ้ำๆหลายๆเที่ยวถึงจะจับหลักได้ พระเจ้าจึงให้ฟังธรรมเนืองๆ ฟังธรรมตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเราจะเห็นภาพโลกธาตุนี้ทั้งหมดพระเจ้าบอกสารีบุตร คนบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยมีความหวังผล ให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผลให้ทานโดยมุ่งการสั่งสมให้ทานโดยคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ นะ มีพวกคิดอย่างนี้นะซึ่งเป็นพื้นฐานของคนทั่วๆไปเขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้า ยวดยานของหอม ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเหล่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ยังต้องกลับมาสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยอีกในพระสูตรอื่นโยมจะเห็นว่าผู้เจ้าตรัสเลยว่าเทวดาตายแล้วลงนรกเลยก็มีมนุษย์ตายแล้วลงนรกเลยก็มีไม่ต้องตายทีละลำดับขั้นก็มี มีหมดนะ จะไปเป็นลำดับขั้นก็มีโดดลงทีเดียวก็มีพวกนี้คือมีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก เพราะยังเป็นผู้กลับมาอีกคนวางจิตอย่างไรบอกสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผลให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไป จักได้เสวยผลของทานนี้แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี คิดแค่นี้ให้ทานน่ะมันดีนะ เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมตรัสเหมือนกันเราย่อมาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเรา แห่งเทวดาหลังเหล่าดาวดึงส์ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นะ สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นี่ก็ได้แค่ผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากอีกพวกหนึ่ง ไม่คิดสองแบบแต่คิดว่า ปู่ย่าตายายเคยทำมาเนี่ยเราไม่ควรทำให้เสียประเพณีก็เลยให้ทานพวกนี้ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเป็นเทวดาเหล่ายามาแต่พอตายแล้วก็ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม อีกพวกหนึ่งเนี่ย <coughs> ไม่คิดสามแบบที่ผ่านมาแต่บอกว่า เราหุงหากินนะ เราหุงหากินได้เนี่ยสมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ไม่หุงหากินเนี่ยพวกอาตมาไม่หุงหากินนะ แสวงหาบิณฑบาตเลี้ยงชีพนะ เขาก็เลยคิดอย่างนี้เขาก็บอกว่าจะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่หุงหาไม่สมควร เขาก็เลยตัดสินใจให้ทาน พวกนี้ขยับขึ้นมาเป็นอะไร เทวดาเหล่าดุสิต สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศก็กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาสู่สังสารวัฏเหมือนเดิมนี่ก็เป็นกลุ่มพวกมีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากอีกพวกหนึ่งก็คิดว่า สมณพราหมณ์เหล่านี้ไม่หุงหากินเราหุงหากินคิดเหมือนกัน แต่ใช้หลักการว่าเราจะทำ เหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อนที่เขาจำแนกแจกทานให้ ตรงนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอีกพวกหนึ่งเนี่ยให้ทานโดยคิดว่า เราจะเกิดปิติใจ นะมีความสุขใจ พวกนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแต่สุดท้ายที่มีผลมากและมีอานิสงส์มากคือ ให้ทานอย่างไรมีใครเดาได้มั่งให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งไม่คิดทุกแบบอย่างที่ผ่านมา ปรุงแต่งอย่างไรไปดูหลักของการให้ทานของพระศาสดาที่ตรัสไว้คือให้ทานแล้วต้องละความตระหนี่ปรุงแต่งจิตให้พัฒนาขึ้นให้สูงขึ้น คือการละความตระหนี่พุทธเจ้าบอกจิตที่ตระหนี่เกินไปยากที่จะเข้ามรรคผลหรือให้ทานแบบพระโสดาบันที่ตรัสไว้กับช่างไม้เป็นผู้มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนนี้นี่ลักษณะของทานที่เป็นเครื่องปรุงแต่งนี่คือลักษณะของ ความตระหนี่ที่ละความตระหนี่ไม่ได้เนี่ยไม่ควรทำให้แจ้งซึ่ง ความเป็นอริยบุคคลทั้งสี่พวก ตระหนี่อาวาสตระหนี่ตระกูลตระหนี่ลาภตระหนี่วรรณะตระหนี่ธรรม หวงธรรมะก็มีนะ ไม่อยากให้ธรรมะ ตระหนี่วรรณะตระหนี่ความดีเหมือนกันไม่อยากบอกความคุณงามความดีให้เขาเดี๋ยวเขาจะดีเกินเรา กักเอาไว้ก่อนนะ นี่เป็นความตระหนี่ทั้งนั้นในจิต ถ้าละความตระหนี่ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยไม่ควรได้โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตผล อะไรบุคคลเราจะไม่ได้ดังนั้นถ้าใครมุ่งความเป็นอริยบุคคล ต้องฝึกละความตระหนี่ ดูลักษณะของทานที่เป็นธรรมเครื่องปรุงแต่งในแบบโสดาบันบุคคล ที่ตรัสกับช่างไม้ <coughs> มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินเห็นไหมตัวเบื้องต้นในพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ คำพุทธเจ้าจะสอดรับกันหมดและจะมีตรัสซ้ำกันในพระสูตรอื่นๆมีจาคะอันปล่อยแล้ว จาคะคือการเสียสละอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละควรแก่การขอยินดีในการแจกจำแนกทานอยู่ครองเรือนช่างไม้ทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้ามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีการจำแนกทานในลักษณะนี้นี่คือธรรมสี่ประการของโสดาบัน นะ ดังนั้นถ้าเราทราบคุณสมบัติโสดาบันตรงนี้ไม่น่าที่จะยากเกินไป นะ ชีวิตนี้ควรจะตั้งเป้าให้ได้โสดาบันบุคคลเพราะเป็นอริยบุคคลขั้นต้นที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรกเนี่ยโยมจะได้ทราบเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้และจะทำให้เราทราบว่าไอ้ที่เราบอกว่าเลือกเกิดไม่ได้เนี่ยเริ่มไม่จริงละ เราเลือกเกิดไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ธรรมะของตถาคต แต่ถ้าเรารู้ธรรมะตถาคตเราเลือกเกิดได้ พระเจ้าจะตรัสไว้ว่าคนคนนั้นเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานจิตนะ นั้น พอเขาบำเพ็ญเพียรทางจิตมีการอธิษฐานจิตมีการตั้งจิตไว้ แล้วตั้งความปรารถนาจะไปเป็นอะไรมันจะสำเร็จไปตามนั้นสร้างเหตุ ตั้งความปรารถนา ได้ผล อย่างนี้ สร้างเหตุถูกต้องดังนั้นการเข้าถึง นรก เดรัจฉานเปรตวิสัย นะ ครุฑต่างๆมีเหตุปัจจัยหมดในที่เราเห็นพญาครุฑพญาครุฑติดอยู่ตามตึกนี่ <laughs> จริงๆมันมีหรือเปล่าเนาะนะ พระเจ้าตรัสไว้ด้วย เป็นพุทธวจนะเหมือนกันเราก็จะเริ่ม มีแล้วนะมี ยักษ์มีนาคมีคนธรรพ์มีครุฑ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วพูดกันแล้วพระเจ้าบอกไม่มีก็คือเมืองใต้บาดาล เรามักจะคิดว่าใต้มหาสมุทรเนี่ยมีเมืองบาดาลแต่พระเจ้ายืนยันว่าไม่มี และคำว่าบาดาลก็คือผู้ที่จมอยู่ในทุกขเวทนา นั่นเรียกว่าผู้จมลงอยู่ในบาดาลไม่มีที่เหยียบย่ำถึง เขาตกจมอยู่ในห้วงทุกขเวทนาที่เขาเพลิดเพลินอยู่เมาหมกอยู่ไม่รู้จักนิสรณะอุบายเครื่องออกไปจากเวทนาตามที่เป็นจริง เป็นอย่างนี้ นี่เรียกว่าจมอยู่ในบาดาล